สวัสดีครับช่างนัดนะครับ วันนี้เราจะมาติด push start นะครับบน Vios Toyota Sona Vios นะครับเป็น Vios Gen 1 นะ แล้วทำการติดกันนี่จะเป็น คอกุญแจเหมือนเดิมนะครับ เรามีคำถามเข้ามานะครับว่าอยากจะล็อกคอทำยังไงนะ ก็แนะนำว่าให้เอาไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วเวลาเราขึ้นมา push start ปุ๊บแล้วเราก็ไขกุญแจเข้าไปไขด้วยนะ ไม่ได้ตอบกวนตีนนะครับอันนี้ตอบตรงๆเลยนะเพราะว่า ถ้าอยากได้ล็อกคอเหมือนเดิมนะครับสั่งล็อกคอโรงงานวันนั้นผมเช็คแล้วของโตโยต้าประมาณ 50,000 นิดๆนะครับ ล็อกคอไฟฟ้าโรงงานนะถ้าอยากได้ล็อกคอก็2 choice อย่างที่ผมบอก choice แรกคือคาไว้อย่างเงี้ยแล้วกุญแจไขเอา choice ที่2ก็คือ สั่งล็อกคอโรงงานล็อกคอไฟฟ้าโรงงานมาใส่นะครับ เราแปลงนะเราแปลงระบบรถ ระบบเดิมนะครับให้มันใช้ได้นะ ถ้าอยากให้มันล็อกคอได้ด้วย เข้ารถกุญแจไม่อยู่รถร้องด้วยอะไรเงี้ยแนะนำนะครับติด push start โรงงานนะก็เหยียบแสนนะครับ แต่เราเอานะเพราะว่าจากล็อกคอไฟฟ้าก็ 50,000 ละ แล้วก็ไอ้ระบบ push start สั่งอะไรเงี้ยมันต้องไปสั่งที่กล่องด้วยนะมันจะไม่เหมือนของเรานะของเราแค่แปลงระบบสายไฟแค่นั้นนะเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าของราคา 3,900 นะครับไม่ใช่ราคาหลักหมื่นนะ และของเป็นงานแปลงด้วยเพราะฉะนั้นจะให้มันแบบ เหมือนของแท้เลยอะไรเงี้ยแนะนำไปติดของแท้นะครับไม่งั้นก็ออกรถป้ายแดงใหม่เนาะ ไม่ได้กวนตีนนะนี้ตอบตรงๆเพราะว่ามีลูกค้ามีไม่ให้ลูกค้ามีคนถามมาในคอมเมนต์แบบนี้จริงๆนะครับ ส่วนมากคนมีปัญหาไม่ใช่คนที่ติดนะเนี่ยลูกค้าเจ้าเนี้ยมาติดถามทำงานไงกดสตาร์ทล็อกคอไม่ได้ผมเข้าใจล็อกคอไม่ได้ก็ล็อกไม่ได้ กดตรงนี้สตาร์ทอย่างนี้รูปให้ดูจบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ติดแต่คนมีปัญหานี่ไม่ค่อยจะติดหรอก มีปัญหาเป็นงั้นอะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมา ติดกันนะอันนี้ไม่ยากเพราะว่าเขามีมาแล้ว ลุยครับ มีคนถามมาว่า แล้วถ้าเกิดว่าขับไปแล้วเหยียบเบรกไปแล้วกด push start ไปมันจะดับไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเหมือนเดิมนะครับ push start ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะอยู่ตรงนี้นะ เหยียบเบรก ปั๊บไฟติดมากดสตาร์ทได้เลยนะครับ กดทีเดียวติดเลย ทีนี้ เขาถามมาว่าถ้าขับไป แล้ว เหยียบเบรกไปแล้วกด push start ไปมันก็จะดับไหม ผมว่ามันคงดับแหละแต่ผมอยากจะบอกว่ามันกดยากนะ ถ้าคุณไม่ตั้งใจกดมันไม่ติดนะ เนี่ยโอเคนะอันนี้ผมลองให้ดูจะๆเลยนะ ตอนนี้รถอยู่เกียร์ D นะครับ ถ้าเราเผลอเหยียบเบรก แล้วกด ดับจริงครับดับอย่างที่เขาบอก เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงเวลารถมันวิ่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคุณก็ ดันมา N นะแล้วคุณก็แตะเบรกเบาๆแล้วคุณก็กดสวิตช์ โอเคติดละ เห็นไหมเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยแต่ผมจะบอกนะ มันไม่ได้กดกันง่ายๆนะถ้าคุณจะแบบเหยียบเบรกแล้วมือพลาดมาโดนถ้ามือคุณไม่ได้ขับรถแล้วมือคุณอยู่แบบเนี้ย เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ขับรถแล้วมือคาอยู่อย่างเงี้ยไม่มีทางที่คุณกดได้นะผมบอกเลย ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับหนึ่งเลยนะเป็นอุปกรณ์เสริมนะสองราคา 3,900 บาทนะครับ แล้วก็3คุณจะทำแบบนั้นได้คุณต้องตั้งใจทำนะครับไม่มีทางที่คุณจะเผลอไปกดเองได้นะครับเพราะว่าสวิตช์อยู่ตรงนี้นะคุณต้องเอื้อมมากดนะ เนี่ยคุณต้องเอื้อมมากดด้วยแล้วสองเลยคือคุณต้องเหยียบเบรกด้วยแล้วคุณต้องเอื้อมมากดแบบเนี้ย จังหวะคนที่รถขับรถเหยียบเบรกนะครับไม่มีทางหรอกจะเอามือมากดมือต้องจับพวงมาลัยครับไม่ใช่เอามือมากดสวิตช์แต่อย่างที่ผมบอกอะยาก ยกเว้นว่าคุณตั้งใจอย่างเดียวเลยมันถึงจะกดได้ไม่มีคำว่าเผลออะเพราะไม่มีใครขับรถแล้วมือไปไว้อย่างนี้แล้วเผลอหรอกผมบอกเลยยาก แต่ก็เห็นนะครับดับแล้วทำไงดับแล้วก็แตะเบรกเบาๆนะครับไม่ต้องให้รถจอดแตะเบรกลงไปนิดเดียวพอแล้วเราก็กดสวิตช์ มันก็สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมผลักเกียร์มาที่ D นะไอ้ผลักเกียร์มาที่ N นะเมื่อวานนะครับผมตอนผมติดตั้งเสร็จแล้วผมก็เอาเรื่องนี้คุยให้ลูกค้าฟัง ลูกค้าที่ติดนะคันที่ขับ vios นะครับ เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเป็นไปไม่ได้หรอกช่างนัดที่ขับไปแล้วจะไปกดมันอะยาก เพราะเมื่อวานผมลองให้เขาดูแล้วว่าเนี่ยมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะที่ผมเอาวิดีโอมาแปะนะผมเอาวิดีโอให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าเขาพูดเลยนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับยากมากที่จะขับไปแล้วเอาเท้าเหยียบเบรกไปแล้วก็เอามือไปกด เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าสวิตช์มันอยู่ข้างล่างมันไม่ได้อยู่ที่ข้างมือ โดยปกติแล้วเวลาคนที่ขับรถนะครับเวลาเบรกนะมือจะกำพวงมาลัยนะครับเพราะว่าเราจะต้องรับแรงที่เรากดเบรกลงไปนะถูกไหม ถามตัวเองดูนะครับว่าเวลาขับแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคนที่ตั้งคำถามมานะครับเพราะนั้น ผมมีทดสอบ วิธีการใช้งานปุ่มพุชสตาร์ทแบบรถตัวธรรมดานะ รอติดตามกันนะครับผมลองแล้วว่ามันใช้งานยังไงนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับคือพอเรารู้แล้วนะว่าเป็นแบบนี้เราก็หลีกเลี่ยง ไม่มีใครนะครับอย่างที่ผมบอกไม่มีใครขับรถมือพวงมาลัยอย่างนี้แล้วมืออีกนึงจะไปจับข้างกุญแจยากผมบอกเลยเป็นไปได้ยากจะพลาดเผลอยังไงก็ยากแต่อย่างรถผมที่ผมทำให้ดูอะรถคันซีวิกผมที่มีสวิตช์อยู่ข้างๆอันนั้นนะผมเผลอเอามือไป ปัดมันดับบ่อยเพราะว่าเวลาผมหมุนพวงมาลัยอย่างเงี้ยแล้วมืออ่ะมันไปใกล้ๆไปปัดมันดับประจำเลยอันนั้นอ่ะผมก็เปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทเหมือนปกติอย่างที่ผมทำในคลิปนะคืออย่างรถผมเองอ่ะผมรู้ผมขับแล้วผมรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่าคันที่คุณจะติดพุชสตาร์ทนะครับ ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางคำว่าพลาดมีแต่ตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะทำมันนะไม่มีคำว่าแบบเผลอๆไปกดเองพูดได้เลยนะครับว่ายากมากไม่มีทาง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคือที่มาพูดนี่ไม่ได้ว่าแก้ต่างให้ของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาผมติดให้ลูกค้าผมจะบอกลูกค้าเลยนะครับว่าระวังนะระวังอย่าทำอย่าเอามือไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังคือระวังนะครับลูกค้าเขาก็จะมีวิจารณญาณในการทำเองอย่างที่เคยพูดในคลิป คนมีปัญหานะครับคือคนที่ไม่ได้ติดนะฮะคนที่ติดไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยแม้แต่คนเดียวนะครับหน้าร้านผมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากมีคลิปทุกวันนะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ